แป้งดินน้ำมัน Ver99 เป็นแป้งดินน้ำมันที่มีคุณภาพดีที่สุดในตลาดณตอนนี้ เป็นแป้งดินน้ำมันนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น และผสมซิลิโคนจากสหรัฐอเมริกา มีสารสกัดจากน้ำตาลแลมโนสจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันปัญหาการแพ้และการระคายเคืองของผิวคุณสำหรับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายทำให้หน้าของคุณดูเด็กอ่อนเยาว์ควบคุมความมันได้ดี แป้งดินน้ำมัน Ver99 ถูกพัฒนามาและออกแบบให้กันน้ำกันเหงื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อแป้งติดทนนานนานนานมากขึ้น ไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวันบ่อยๆ และไม่ต้องคอยเอากระดาษซับหน้ามันมาซับหน้าให้เมื่อยมือ แป้งดินน้ำมัน Ver99 มี Cover Edge สามารถปกปิดริ้วรอย รอยแดง รอยดำจากสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แป้งดินน้ำมัน Ver99 มีทั้งหมด 2 เบอร์ด้วยกัน โดยเบอร์ 1สำหรับคนผิวขาว และเบอร์ 2สำหรับคนผิวสี หน้าวิงได้ใน step เดียวต้องแป้งดินน้ำมัน Ver99